เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟเอาความคุ้มค่ามาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยนะคะ กับเพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม เขียวขจีซื้อ สอง แถม สอง ฉลองส่งท้ายปี ลดจัดหนักแถมกระจาย เขียวขจีเอาใจคนที่ชอบความคุ้มค่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาต้นโทรมใบเหลือง ใบจุดใบด่าง ไม่ออกลูกไม่ออกผล จัดโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ เขียวขจีเม็ดฟูสองซอง ราคาปกติ สี่พัน บาท วันนี้เราลดให้คุณผู้ชมเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ ความคุ้มค่ายังไม่หมดเท่านั้นนะคะ แถมฟรีไปเลย เขียวขจีเม็ดฟูสองซอง มูลค่า สี่พัน บาทเลยนะคะ เขียวขจีเม็ดฟูเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการทำให้ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวแข็งแรง รากเดินสะดวกค่ะ และที่สำคัญใช้ง่ายใช้สะดวกมากๆเลย แค่เอาไปหย่อนลงในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วทำการฉีดพ่นได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เห็นผลเร็วมากๆเลย ประสิทธิภาพดีขนาดนี้ แล้วก็โปรจัดหนักขนาดนี้ เรียกได้ว่าเป็นโปรที่ดีที่สุดแล้วก็แรงที่สุดเลยนะคะ มีแค่เฉพาะ สิบสอง เดือน สิบสอง เท่านั้นค่ะ พลาดไปแล้วเนี่ยเสียใจแน่นอนเลยละค่ะ ใครที่สนใจอยู่แล้วก็รีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เอาไปเก็บเอาไปตุนกันไว้ก่อน เพราะเขาจำกัดจำนวนสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย ชุดต่อวันเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังจำกัดวันด้วยเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นเอง คือวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวกิฟย้ำโปรให้อีกรอบนึงเลยดีกว่าค่ะ เขียวขจีซื้อ สอง แถม สอง ฉลองส่งท้ายปีกับโปร สิบสอง เดือน สิบสอง ค่ะ เขียวขจีเม็ดฟูสองซอง ราคาปกติ สี่พัน บาท แต่วันนี้เราลดให้คุณผู้ชมเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลย เขียวขจีเม็ดฟูอีก สองซอง มูลค่าของแถมอยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะ ใครที่สนใจอยู่แล้วก็รีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนหมดโปรค่ะสำหรับวันนี้เวลาของกิฟก็หมดลงแล้วค่ะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นอยู่แล้วก็รีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ กับโปร สิบสอง เดือน สิบสอง ค่ะ
เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม